เย่เทียนเฉิน บทที่ 438 กลับเมืองหลวง 13 เจ้าสวรรค์รวมตัว เมืองหลวงเย่เทียนเฉินอยู่ในบ้านที่ตนอาศัยอยู่เพียงลำพัง นี่เป็นวันที่ 10 แล้วที่เขากลับมาถึงประเทศจีนในเวลา 10 วันนี้เขาไม่ได้ออกไปไหนนอกจากโทรกลับไปหาหลัวเยี่ยนผู้เป็นแม่เพื่อบอกเธอว่าเขาไม่เป็นอะไรก็ไม่ได้โทรหาคนอื่นอีก ส่วนฉีหรูเสวิยอและอลิสก็ยังอยู่ในบ้านตระกูลเย่เย่เทียนเฉินก็ไม่ได้ไปสนใจปล่อยพวกเธอไปเถอะตอนนี้เขายังมีเรื่องสำคัญยิ่งกว่าที่ต้องกระทำนอกจากค่อยๆรักษาอาการบาดเจ็บแล้วในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ในประเทศเป็นอย่างไรบ้าง ในระยะนี้เย่เทียนเฉินอาศัยอยู่ในคฤหาสน์อันกว้างใหญ่ มีผู้หญิงสองคนที่สวยราวกับนางฟ้าคอยปรนนิบัติเขาตลอด ระหว่างผู้หญิงทั้งสองก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันและดูเหมือนจะไม่ได้ทะเลาะกันสักคำทั้งยังไม่ได้ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างอีกฝ่ายกับเย่เทียนเฉินด้วยต่างดูแลเย่เทียนเฉินอย่างตั้งใจถึงแม้ดูแล้วความสัมพันธ์จะไม่เลวแต่เย่เทียนเฉินรู้ว่าจะต้องมีสักวันที่ต้องพูดให้ชัดเจนเขาไม่อยากทำให้ใครเสียเวลาจะอย่างไรความสัมพันธ์ของเขากับผู้หญิงสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดาหากจะกล่าวว่าตนไม่มีความรู้สึกต่อพวกเธอนั่นคงเป็นไปไม่ได้ผู้หญิงสองคนนี้ไม่ต้องบอกก็เดาได้ว่าคนหนึ่งก็คือเซี่ยวหยาอีกคนหนึ่งก็คือตงฟางเมื่องอ เย่เทียนเฉินเทียนปอกวงและตงฟางเมื่องอกลับมาเมืองหลวงด้วยกัน หลังจากกลับมาถึงเมืองหลวงคนทั้งสามที่ได้รับบาดเจ็บเจียนตายย่อมต้องมาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของเย่เทียนเฉิน หากพูดถึงอาการบาดเจ็บอาการของเย่เทียนเฉินสาหัสที่สุด หลังจากที่เขาทะลวงพลังไปถึงขอบเขตพลังพิเศษระดับจักรพรรดิแล้วก็ต้องสู้กับเซี่ยวหยวนจนเอาชนะมาได้ และยังลงมือกับเสียเหมออีกด้วยบังคับกระบี่ไทอากระบี่ออีฉาง และกระบี่เซวียนหยวนต่อให้ตอนนี้พลังภายในร่างกายจะมั่นคงประดุจเขาไทซานก็ยังมีความรู้สึกกว่าเผาผลาญพลังไปมาก จะอย่างไรกระบี่ทั้งสามเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งใน10กระบี่เทพบรรพกาล หากต้องการควบคุมเป็นเรื่องยากมากจริงๆหากไม่ใช่ว่าเย่เทียนเฉินทะลวงพลังไปถึงขอบเขตผู้มีพลังพิเศษระดับจักรพรรดิทำให้ความสามารถเพิ่มพูนขึ้นมาก คงไม่สามารถทำให้กระบี่ทั้งสามเล่มปรากฏออกมาได้ในเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้และโจมตีเสียเหมอจนบาดเจ็บได้และเป็นเพราะมีกระบี่เทพทั้งสามเล่มนี้อยู่จึงทำให้เขาทำมีพลังต่อสู้เพียงพอที่จะสู้กับเสียเหมอได้มิฉะนั้นพลังบ่มเพาะของผู้มีพลังพิเศษระดับจักรพรรดิขั้นต้นต่อให้รวมความงามสามารถในการต่อสู้ข้ามขั้นเข้าไปด้วยก็ยังไม่สามารถสู้กับผู้แข็งแกร่งในระดับนักรบจอมราชันขั้นปลายอย่างเสียเหมอได้ เถียนปอกวงออกไปหลังจากที่บาดแผลเริ่มดีขึ้นแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดรวมกับเรื่องของพักท่องกระบี่ที่พัวพันกันมานานจนทำให้เกือบสิ้นชีพหากใช้คำพูดของเขากล่าวก็คือไม่ง่ายเลยกว่าจะกลับมาที่เมืองได้ถ้าไม่เที่ยวเล่นให้ดีจะสมกับฉายาโจรช่วยอย่างตนได้อย่างไร ย่อมต้องไปก่อความวุ่นวายเสียหน่อย เดิมทีตงฟางเมื่องอก็ต้องการกลับไปที่บ้าน ตระกูลตงฟางของเธอเป็นตระกูลในโลกวรยุทธ์โบราณของประเทศจีน หากพูดถึงอำนาจของตระกูลอาจเทียบกับตระกูลของซูเฟยเฟยและหลิงอวิสอวีนอไม่ได้ แต่ตระกูลตงฟางเป็นตระกูลในโลกวรยุทธ์หากไม่ได้เป็นตระกูลใหญ่ที่ทรงอิทธิพลในโลกการเมืองและเศรษฐกิจย่อมไม่กล้ามาหาเรื่อง เมื่อใคร่ครวญถึงอาการบาดเจ็บของเย่เทียนเฉิน และเดิมทีเซี่ยวหยาก็ไม่มีพลังบ่มเพาะแม้แต่น้อย หากเกิดปัญหาอะไรขึ้นคงแย่จริงๆแล้วรวมกับที่ตงฟางเมื่องอเองก็ได้รับบาดเจ็บ การฝึกฝนคัมภีร์ดรุณีหยกยังไม่สมบูรณ์มาจนถึงตอนนี้ เอาแต่หน่วงอยู่ในขอบเขตที่เกือบสมบูรณ์จะทำอย่างไรก็ไม่อาจสำเร็จไปถึงขั้นสุดท้ายได้ ตงฟางเมื่องอรู้สึกหดหู่มากคิดหาวิธีทะลวงพลังมาโดยตลอด ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากนอกประตูห้องนอนของเย่เทียนเฉิน เขากำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง หลังจากที่ได้โคจรพลังรักษาตัวมา10 กว่าวัน อาการบาดเจ็บของเขาก็ไม่มีอะไรร้ายแรงแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงนี้เย่เทียนเฉินยังทำให้พลังในขอบเขตจักรพรรดิของตนมั่นคงขึ้น ทำให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นตอนที่อยู่ในช่องว่างอันแปลกประหลาดของกระบี่เซวียนหยวน เย่เทียนเฉินได้ตระหนักรู้ในเรื่องของเส้นทางการบ่มเพาะมากขึ้นอีกขั้น ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ดาวสิ้นโลก เขาก็เหมือนกับผู้เดินบนเส้นทางการบ่มเพาะคนอื่นๆนั่นก็คือขอเพียงมีโอกาสในการทะลวงขอบเขตพลังให้สูงยิ่งขึ้น เขาก็จะทะลวงพลังโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย โดยไม่รู้เลยว่าการทะลวงพลังแบบนี้ บางทีอาจจะทำให้ความสามารถแข็งแกร่งขึ้นจริงๆทำให้ไปถึงขอบเขตการบ่มเพาะที่สูงขึ้นจริงๆแต่การทะลวงขอบเขตแต่ละระดับในช่วงก่อนๆที่เกิดต่อเนื่องโดยไม่ทำให้ขอบเขตการบ่มเพาะมั่นคง จะทำให้เกิดการสั่งสมข้อบกพร่องไปเรื่อยๆเมื่อถึงตอนนั้นหากต้องการจะแก้ไขก็ไม่สามารถทำได้แล้ว ดังนั้นตอนนี้เขาถึงไม่รีบทะลวงขอบเขต ความมุมานะจึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เขายังได้รู้อะไรอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือคำอธิบายที่ปรมาจารย์กระบี่บอกให้ฟังเกี่ยวกับความหมายของชีวิตยืนยาว เย่เทียนเฉินเองก็รู้ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในจักรวาลแห่งนี้มีผู้แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้นมาก มีผู้แข็งแกร่งระดับเทพราชันที่ไร้คู่ต่อสู้ในจักรวาล เพียงแต่พวกเขาก็ไม่ได้มีชีวิตยืนยาว ไม่มีใครที่มีเรื่องเล่าขานว่าเป็นผู้อมตะจริงๆ ทำให้เขาคิดไปถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง ดังนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ในตอนที่เย่เทียนเฉินจะทะลวงขอบเขตพลัง เขาจะไม่อาศัยพลังของจักรวาลแห่งนี้โดยเด็ดขาด เขาจะอาศัยพลังของตัวเองเท่านั้น การที่เขาทะลวงขอบเขตจากระดับจอมราชันไปถึงระดับจักรพรรดิได้เช่นนี้ ทำให้เขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้นอย่างแท้จริงต่อให้เผชิญหน้ากับยอดฝีมือที่มีพลังอยู่ในขอบเขตจักรพรรดิเช่นเดียวกันหรือต่อให้เป็นยอดฝีมือในระดับจักรพรรดิขั้นกลางเย่เทียนเฉินก็มั่นใจว่าไม่จำเป็นต้องใช้สภาวะการต่อสู้ข้ามขั้นก็จะเอาชนะเขาได้เมื่อคิดถึงตรงนี้เย่เทียนเฉินก็ไม่ได้ที่จะคิดไปถึงปรมาจารย์กระบี่ลอบในใจสัญญากับตัวเองว่าถ้าหากมีโอกาสไปดาวจักรพรรดิจะต้องช่วยเขาตามหาภรรยาและลูกสาวให้ได้ เย่เทียนเฉินตายแล้วหรือไงด้านนอกมีเสียงเย็นชาดังแว่วมาไม่ต้องคิดก็รู้ว่าเป็นตงฟางเมื่องอ เปล่ายังมีชีวิตอยู่ดียังหายใจอยู่เข้ามาสิเย่เทียนเฉินตอบกลับไป ประตูห้องถูกผลักให้เปิดออกตงฟางเมื่องอถือบะหมี่ผัดซอสถ้วยหนึ่งเดินเข้ามาจากด้านนอกมองไปยังเย่เทียนเฉินอย่างเย็นชาวางบะหมี่ผัดซอสลงด้านข้างพูดอย่างเรียบเฉยว่ากินสิอีกเดี๋ยวฉันจะกลับแล้ว กลับแล้วกลับไปไหนเย่เทียนเฉินอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากถามก็กลับบ้านของตัวเองน่ะสิจะให้อยู่ที่นี่ไปตลอดหรือไง ตงฟางเมื่องอกรอกตาใส่เย่เทียนเฉินแล้วพูดขึ้น เย่เทียนเฉินมองเวลาอย่างน้อยตอนนี้ก็เกือบจะ4 ทุ่มแล้วเซี่ยวหยาใกล้จะเลิกคาบเรียนด้วยตัวเองแล้วตงฟางเมื่องอบอกว่าจะไปนี่มันหมายความว่าอย่างไร ต้องการให้ตนรั้งเธอไว้เหรอ ดึกขนาดนี้แล้วอย่าเพิ่งไปเลยถ้าจะไปก็ไปพรุ่งนี้เถอะ เมื่อได้ยินคำพูดครึ่งแรกของเย่เทียนเฉินความจริงในใจของตงฟางเมื่องอก็รู้สึกดีใจมากไหนเลยจะรู้ว่าประโยคหลังจะทำให้ตงฟางเมื่องอต้องโมโหเย่เทียนเฉินคนนี้จะรั้งเธอไว้ที่ไหนกันยังไงก็ต้องการให้เธอไปพรุ่งนี้เจ้าหมอนี่ EQ ต่ำจริงๆ กินเถอะกินเสร็จแล้วก็ไปล้างจานเองฉันไปละ ตงฟางเมื่องอส่งถ้วยให้เย่เทียนเฉินแล้วพูดขึ้น เย่เทียนเฉินรับถ้วยมามองบะหมี่ในถ้วยพลันต้องรู้สึกเอือมระอาพบว่าบะหมี่ในถ้วยแห้งแข็งและไม่มีน้ำซุปจะบอกว่าเป็นบะหมี่ผัดซอสก็ไม่เหมือนที่สำคัญก็คือยังเห็นเส้นบางส่วนที่ยังไม่สุกทำให้เย่เทียนเฉินอดไม่ได้ที่จะยู่ปากแล้วถามว่านี่มันอะไร ตงฟางเมื่องอมองท่าทีของเย่เทียนเฉินจ้องมองชายตรงหน้าอย่างดุดันพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่าเซี่ยวอย่าไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเธอใกล้จะสอบแล้วไม่มีเวลามาทำให้นายหรอกก่อนไปบอกว่านายชอบกินบะหมี่ผัดซอสฉันก็เลยทำแทนใช่แล้วนายจะกินหรือเปล่าล่ะ เอ๋นี่คือบะหมี่ผัดซอสเหรอน้ำซุปล่ะเย่เทียนเฉินอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามบะหมี่ผัดซอสต้องมีซุปด้วยเหรอไง ตงฟางเมื่องอเองก็ถามด้วยท่าทีจริงจังอัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่เอาละฉันแพ้สุดท้ายเย่เทียนเฉินก็ทอดถอนใจออกมาตอนนี้เองตงฟางเมื่องอมองเย่เทียนเฉินครู่หนึ่งแต่ไม่ได้พูดอะไรหมุนตัวเตรียมจะเดินจากไปเพิ่งจะเดินไปถึงประตูเย่เทียนเฉินก็กินบะหมี่ผัดซอสเข้าไปคำหนึ่งจากนั้นจึงคายออกมาแล้วเอ่ยถามว่าตอนที่อยู่พักสุสานโบราณเธอไม่กินข้าวหรือไง เป็นคนป่าเหรอ นายสิเป็นคนป่านายเป็นเทพหรือไงล่ะตงฟางเมื่องอพูดอย่างดุดัน งั้นเธอเคยเห็นใครกินข้าวตอน4 ทุ่มหรือเปล่าตอนเที่ยงกินข้าวกลางวันไปตอนนี้ฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย เย่เทียนเฉินบ่นออกมาอย่างหดหู่จะกินไม่กินเจ้าโง่ตงฟางเมื่องอพูดอย่างเย็นชาเมื่อเห็นแผ่นหลังของตงฟางเมื่องอเย่เทียนเฉินก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีเขาเองก็รู้สึกถึงบรรยากาศระหว่างตงฟางเมื่องอและเซี่ยวหยา เพียงแต่ที่ผ่านมาผู้หญิงทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรก็อยู่กันไปแบบนี้แต่ยังไงก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่ต้องพูดให้ชัดเจนเขาต้องการให้ตงฟางเมื่องออยู่ต่อจะอย่างไรนี่ก็เป็นผู้หญิงคนที่สองที่เขามีความสัมพันธ์ชายหญิงด้วยหลังจากได้มาเกิดใหม่ในโลกใบนี้ถึงแม้ตงฟางเมื่องอจะเย็นชาไปบ้างแต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงเลวร้ายอะไรจะมากจะน้อยก็ผ่านเรื่องราวมาด้วยกันมากมายแล้วก็มีความรู้สึกอยู่บ้างแต่หากรั้งให้ตงฟางเมื่องออยู่เช่นนั้นเซี่ยวหยาล่ะ จะช้าจะเร็วก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่ต้องไปในเมื่อตงฟางเมื่องอมีบ้านของตัวเองเธอก็ต้องกลับไปงั้นก็ให้เธอกลับไปเถอะ หลังจากกินบะหมี่ผัดซอสเสร็จแล้วเย่เทียนเฉินก็ยังไม่รู้ว่ามือซ้ายของตงฟางเมื่องอที่เดินออกไปแล้วล้วงกระเป๋ากางเกงตลอดมือของเธอเต็มไปด้วยแผลถูกลวกตงฟางเมื่องอไม่เคยทำอาหารบะหมี่ผัดซอสเป็นอาหารจานแรกที่เธอทำแล้วยังไปดูมาจากอินเทอร์เน็ตทำจนถึง4 ทุ่มถึงจะทำเสร็จไม่ง่ายเลยจริงๆแต่ทุกสิ่งนี้เย่เทียนเฉินกลับไม่รู้ บางทีบะหมี่ผัดซอสนี้อาจจะไม่อร่อยบางทีอาจจะทำเพื่อความรู้สึกของตงฟางเมื่องอหรือบางทีหากไม่กินบะหมี่ผัดซอสก็คงไม่มีอย่างอื่นที่กินได้อีกเย่เทียนเฉินจึงกินลงไปทั้งหมดหลังจากกินเสร็จก็หยิบโทรศัพท์มือถือด้านข้างขึ้นมาต่อสายไปหาอูเสวี่ยอเพียงไม่นานก็รับสาย ไงอูเสวี่ยอพี่ใหญ่คุณกลับมาแล้วเหรอ วันนี้ตอนเที่ยงคืนให้กลุ่ม13เจ้าสวรรค์มารวมตัวกันที่คฤหาสน์ห้ามขาดแม้แต่คนเดียว เย่เทียนเฉินพูดเสียงเข้มครับตอนเที่ยงคืนเซี่ยวหยากลับมาแล้ววันนี้เหนื่อยมากมีทั้งการสอบและการเรียนเย่เทียนเฉินไม่ได้บอกเธอว่าตงฟางเมื่องอไปแล้วเพราะกลัวว่าเซี่ยวหยาจะคิดมากเซี่ยวหยาเองก็นึกว่าตงฟางเมื่องอหลับไปแล้วหลังจากกลับมาจึงล้างจานแล้วเข้าไปหลับในห้องของตัวเองเย่เทียนเฉินคิดว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเขาจะได้พูดคุยกับสมาชิกของกลุ่ม13เจ้าสวรรค์ กลุ่ม13เจ้าสวรรค์นับว่าเป็นกลุ่มอำนาจของตัวเองเป็นกลุ่มอำนาจแรกที่เย่เทียนเฉินก่อตั้งขึ้นมาสมาชิกในกลุ่มทุกคนล้วนสามารถสู้ได้กับคนนับ100ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองความสามารถแข็งแกร่งเป็นอย่างมากสิ่งที่ขาดไปในตอนนี้ก็คือความสามัคคีแน่นอนว่าเมื่อผ่านวันเวลาต่างๆไปนานระหว่างพวกเขาก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีกลายเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เย่เทียนเฉินเดินเข้าไปหากลุ่ม13เจ้าสวรรค์ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งสมาชิกของกลุ่ม13เจ้าสวรรค์ต่างมารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วเมื่อเห็นเย่เทียนเฉินเดินมาทุกคนก็ยืนตัวตรงไม่มีใครพูดแม้แต่คนเดียวไม่มีใครขยับมั่วซั่วแม้แต่คนเดียวตะโกนด้วยความเคารพอย่างพร้อมเพรียงว่าพี่ใหญ่ บทที่ 439 ขอบเขตจักรพรรดิปะทะเฮยเมียนเย่เทียนเฉินพยักหน้ามองไปยังสมาชิกของกลุ่ม13เจ้าสวรรค์สีหน้าของทุกคนไม่เลวจริงๆดูแล้วช่วงที่ตนไม่อยู่พวกเขาคงจะตั้งใจบ่มเพาะตอนที่เขาไม่อยู่คนที่รับผิดชอบกลุ่ม13เจ้าสวรรค์เป็นหลักก็คืออูเสวิยอและหวังเจียพวกเขาสองคนเป็นผู้ที่มีฝีมือแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มขณะเดียวกันก็สามารถร่วมมือส่งเสริมกันได้ดี ไม่จำเป็นต้องคิดถึงแม้ดูผิวเผินเหมือนเย่เทียนเฉินจะสบายสบาย ในทุกเรื่องแต่ความจริงเขาใคร่ครวญมาแล้วอูเสวิยอมีฐานะเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งของเมืองหลวง มีฝีมือแข็งแกร่งห้าวหาญเป็นอย่างมากนี่เป็นเรื่องที่ไม่มีข้อสงสัยเลยเขาเป็นนักฆ่ามาหลายปีทำการบ่มเพาะจิตใจให้มั่นคงและเย็นชามานานแล้วเมื่อเกิดเรื่องอะไรก็จะไม่ตื่นตระหนกมีความสามารถในการนำกลุ่มที่ดีส่วนหวังเจียถึงแม้ฝีมือจะไม่อ่อนแอไปกว่าอูเสวิยอแต่นิสัยของหมอนี่มุทะลุและชอบต่อยตีเป็นบุคคลผู้มีความสามารถในการรักษาความสงบเป็นผู้มีความสามารถที่ห้าวหาญมีพวกเขาสองคนคอยดูแลกลุ่ม13เจ้าสวรรค์นับเป็นการจัดการที่ดีที่สุดแล้ว ช่วงที่ฉันไม่อยู่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเย่เทียนเฉินนั่งลงบนเก้าอี้ตรงกลางมองไปยังกลุ่ม13เจ้าสวรรค์แล้วเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม อูเสวิยอมองไปยังเย่เทียนเฉินผู้เป็นพี่ใหญ่เดินก้าวมาหนึ่งก้าวแล้วเอ่ยปากรายงานว่าพี่ใหญ่10 กว่าวันที่คุณไม่อยู่พูดไปแล้วก็แปลกจริงๆเมืองหลวงคลื่นลมสงบอย่างแปลกประหลาดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพวกเราเตรียมตัวรับการต่อสู้กับคนจากสำนักโฮคุชินอิโตริวแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามาในเมืองหลวง งั้นทางด้านคุณชายใหญ่แห่งมหาวิทยาลัยหลงเถิงเจออะไรบ้างหรือเปล่า เย่เทียนเฉินอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามไม่มีเหมือนกันอูเสวิยอสายหน้าตอบเย่เทียนเฉินชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงเผยรอยยิ้มออกมาที่มุมปากแล้วพูดว่าเตรียมตัวต่อสู้ครั้งใหญ่อยู่ตลอดละยิ่งสงบก็ยิ่งเป็นสัญญาณว่าคลื่นลมครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึง ครับพี่ใหญ่อูเสวิยอเอ่ยตอบพลางพยักหน้าหลังจากพี่น้องในกลุ่ม13เจ้าสวรรค์จากไปแล้วเย่เทียนเฉินก็นอนอยู่บนเก้าอี้เอนข้างสระว่ายน้ำเพียงลำพัง ใคร่ครวญถึงช่วงเวลาที่กำลังจะมาถึงเขาได้ประสบการณ์มากมายจากพรรควรยุทธ์โบราณ แต่เรื่องชีวิตในเมืองก็ต้องจัดการให้ดีสำนักโฮคุชินอิโตริวรับมือไม่ง่ายเลยตนเองฆ่าซาโต้ไปจะต้องมีคนมาแก้แค้นแน่นอนที่สำคัญก็คือคุณชายใหญ่แห่งมหาวิทยาลัยหลงเถิงเป็นพวกอันตรายถึงแม้เย่เทียนเฉินจะไม่เคยพบคุณชายใหญ่มาก่อนและไม่เคยต่อสู้กับเขามาก่อนแต่ดูจากวิธีการกระทำเรื่องราวต่างๆของคนคนนี้และลูกน้องยอดฝีมือของเขานับได้ว่าลึกล้ำไม่อาจอย่างจริงๆตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเห็นคุณชายใหญ่เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดลอบรู้สึกว่าช่วงเวลาที่คนทั้งสองจะได้ดวลกันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ฟิวเงาคนร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาจากประตูใหญ่ของคฤหาสน์ของเย่เทียนเฉินฝีมือว่องไวเป็นอย่างมากเพียงมองก็รู้ว่าเป็นยอดฝีมือชั้นสูงไม่ใช่แข็งแกร่งธรรมดาธรรมดาเย่เทียนเฉินสัมผัสได้ดีความสามารถของเขาในตอนนี้ไปถึงขอบเขตพลังพิเศษในระดับจักรพรรดิแล้วอีกทั้งยังมีกระบี่เทพบรรพกาลทั้งสามเล่มความสามารถไม่อาจเทียบได้กับเมื่อก่อนจริงๆอย่างไรก็ตามเขากลับไม่ได้ลงมือเนื่องจากบรรยากาศอันแข็งแกร่งนั้นคุ้นเคยมากคงจะเป็นคนรู้จัก เย่เทียนเฉินในที่สุดแกก็กลับมาแล้วท่านผู้นำต้องการพบ คนคนนั้นเดินมาด้านหลังเย่เทียนเฉินพูดออกมาอย่างงอดรนทนไม่ไหว คุณเป็นใครชางหลางงั้นเหรอฟ้าก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ทำไมถึงมองไม่เห็นละหรือคุณจะดำเกินไป เย่เทียนเฉินหันหัวไปแซงทำเป็นมองไม่เห็นอะไร แกไอ้หนูฉันคือเฮยเมี่ยนเฮยเมี่ยนเดิมทีคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเย่เทียนเฉินก็ไม่อยากสนใจเขานักแต่ตอนนี้เมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ของเย่เทียนเฉินก็รู้สึกโมโหขึ้นมาจนแทบจะกระทืบเท้าตะโกนออกไปด้วยความโกรธ ตอนนี้เฮยเมี่ยนรู้สึกหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้รู้สึกหดหู่เป็นอย่างมากตนเองเป็นขุนพลในระดับทัพฟ้าเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศจีนทุกเรื่องที่กระทำมีแต่เรื่องยิ่งใหญ่เดิมทีก็มีลักษณะเคร่งขรึมและเยือกเย็นมากตั้งแต่ที่ได้รู้จักกับเย่เทียนเฉินลักษณะของเขาก็ถูกทำลายโดยสิ้นเชิงตอนนี้ขุนพลคนอื่นๆเห็นเขาต่างก็เรียกเขาว่าทารกดำถ้าเฮยเมี่ยนตอบรับในใจรู้สึกไม่พอใจแต่จะไม่ตอบรับก็รู้สึกไม่ดีเมื่อคิดถึงเรื่องเหล่านี้ก็อยากจะบีบคอเย่เทียนเฉินให้ตายไปซะ อ้อถึงว่าผมถึงมองไม่เห็นเย่เทียนเฉินพูดอย่างเข้าใจกระจ่างแจ้งแกยืนขึ้นตามฉันไปพบท่านผู้นำเฮยเมี่ยนโกรธจนปอดแทบระเบิดพยายามอดกลั้นความคิดที่อยากจะซัดหมัดเอาไว้ เย่เทียนเฉินหาวออกมาครั้งหนึ่งแล้วจึงบิดขี้เกียจมองไปยังเฮยเมี่ยนครั้งจากนั้นจึงหมุนตัวนอนลงบนเก้าอี้เอนอย่างสบายอารมณ์พูดอย่างเรียบเฉยว่าช่างมันเถอะคุณก็ไม่ดูเวลาบ้างท่าทางคุณคงลำบากมากผมมีเหล้าดีๆอยู่หลายขวดจะลองดูสักหน่อยไหม ลองอะไรของแกคนที่ท่านผู้นำอยากพบต่อให้เป็นตอนกลางคืนดึกดื่นแค่ไหนก็ต้องไปตามฉันมาซะ เฮยเมี่ยนพูดอย่างไม่สบอารมณ์ส่วนที่เขารำคาญเย่เทียนเฉินที่สุดก็คือไอ้หมอนี่ไม่มีระเบียบวินัยและการปฏิบัติตามกฎองค์กรเลยแม้แต่น้อยทำให้เขาโกรธจริงๆไม่ไปเย่เทียนเฉินพูดสองคำนี้ออกมาอย่างเฉยเมยเย่เทียนเฉินฉันจะบอกแกตามตรงฉันทนแกไม่ไหวแล้วไม่อยากเสียเวลาไปกับแกอีกถ้าแกยังไม่ลุกก็อย่ามาหาว่าฉันไม่เกรงใจเฮยเมี่ยนพูดอย่างดุดัน ถ้าคุณไม่เกรงใจก็ลองดูหน่อยเป็นไงเย่เทียนเฉินหันไปมองเฮยเมี่ยนแล้วเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม เฮยเมี่ยนมองเย่เทียนเฉินครู่หนึ่งในดวงตาปรากฏเจตนาต่อสู้ออกมาระหว่างเขากับเย่เทียนเฉินยังไม่ได้ตัดสินแพ้ชนะกันการดวลหมัดครั้งที่แล้วของทั้งสองเฮยเมี่ยนแพ้อยู่เล็กน้อยนี่ทำให้ในใจของเขามีปมมาโดยตลอดรู้สึกไม่พอใจมากอยากจะตัดสินแพ้ชนะกับเย่เทียนเฉินอย่างแท้จริงอีกครั้งตอนนี้เขาได้รับคำสั่งมาจากท่านผู้นำให้มาพาตัวเย่เทียนเฉินไปแต่ไอ้หมอนี่กลับไม่ไปถ้างั้นก็เป็นการขัดคืนคำสั่งถ้าตนลงมือกับเขาก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรไม่ผิดกฎของขุนพลระดับทัพฟ้า ได้นี่เป็นสิ่งที่แกพูดเองพวกเราสู้กันมาหลายครั้งแต่ก็ยังตัดสินแพ้ชนะกันไม่ได้วันนี้จะได้ทำให้ความปรารถนาในใจของฉันเป็นจริงสักที เฮยเมี่ยนถอยหลังไปก้าวหนึ่งทำท่าทางเตรียมต่อสู้ฟุยบอเย่เทียนเฉินเองก็ทะยานขึ้นจากบนเก้าอี้เอนในเวลาเพียงชั่วพริบตาวินาทีที่ลงถึงพื้นก็หันไปมองเฮยเมี่ยนในดวงตาเต็มไปด้วยความกระหายการต่อสู้ความสามารถของเฮยเมี่ยนแข็งแกร่งมากหากกระตุ้นพลังออกมาเต็มที่อาจจะเหนือกว่าชางหลางด้วยซ้ำนี่ไม่ได้จะกล่าวว่าชางหลางจะไม่เหมาะกับฉายา1 ใน 3ราชันนักรบแห่งประเทศจีนเพียงแต่จะอย่างไรชางหลางก็แก่แล้วอายุ40กว่าปีแล้วเทียบไม่ได้กับเฮยเมี่ยนที่เพิ่งจะอายุ30ปีสังขารร่างกายของมนุษย์จะแก่ลงเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากที่ขอบเขตความสามารถทะลวงไปถึงระดับจักรพรรดินอกจากจะสู้กับเซี่ยวหยวนแล้วเย่เทียนเฉินก็ได้สู้กับเสียเหมออีกคนหนึ่งเซี่ยวหยวนพ่ายแพ้สาเหตุส่วนใหญ่เป็นเพราะจิตใจของเขาแปรปรวนไม่ใช่ตัวของตัวเองส่วนความสามารถของเสียเหมอก็แข็งแกร่งมากเย่เทียนเฉินเอาชนะไม่ได้ดังนั้นจึงคิดจะใช้ความสามารถของเฮยเมี่ยนมาสู้กันดีๆสักครั้งเพื่อจะได้ประเมินความสามารถของตนว่าอยู่ในระดับไหนกันแน่เขาต้องการการต่อสู้ที่รุนแรงยิ่งขึ้นเพื่อมาทำความเข้าใจตนเองนับว่าเย่เทียนเฉินเป็นคนที่มีแผนการและความคิดคนหนึ่ง คือฉันบอกแกได้เลยก่อนหน้านี้หลายครั้งฉันมีภารกิจอยู่กับตัวไม่สามารถสู้กับแกเต็มกำลังได้ครั้งนี้ฉันจะต้องอัดแกให้เละแน่นอน เฮยเมี่ยนมองไปยังเย่เทียนเฉินอย่างดุดันแล้วพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเย็นชา งั้นเหรอ งั้นผมก็จะบอกคุณสักหน่อยผมในตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณระวังเถอะผมจะอัดคุณให้ตาเขียว เย่เทียนเฉินเองก็พูดอย่างเรียบเฉย ต่อจากนั้นเย่เทียนเฉินและเฮยเมียนก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ทั้งสองต่างลอบโคจรพลังในร่างกายของตัวเอง พริบตานั้นเสื้อผ้าของพวกเขาโบกสะบัดทั้งที่ไม่มีลมกระทั่งน้ำในสนามด้านข้างก็เกิดคลื่นกระเพื่อมเป็นระลอก ในใจของเย่เทียนเฉินรู้สึกแปลกใจ เฮยเมียนพูดไม่ผิดจริงๆที่ผ่านมาเขาไม่ได้ลงมือเต็มที่ นี่จะเป็นการต่อสู้เพื่อตัดสินแพ้ชนะของเย่เทียนเฉินและเฮยเมียน หลายคนอาจไม่รู้ว่าอะไรที่เรียกว่าการลงมือเต็มที่ มันคือการที่คนคนหนึ่งต่อยหมัดออกไปด้วยพลังที่รุนแรงที่สุดหรือเปล่า นี่เป็นความเข้าใจผิดยอดฝีมือที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะรู้ว่าอะไรที่เรียกว่าลงมือเต็มที่ หากพูดกันตามปกติศักยภาพของคนคนหนึ่งสามารถพัฒนาได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่ร้ายกาจขนาดไหนก็ยังสามารถพัฒนาศักยภาพของตนได้ เมื่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งสู้กันจนเลือดเดือดพล่านพลังการต่อสู้ของคนคนนั้นจะเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดจนเพิ่มไม่ได้อีกต่อไป สามารถใช้พลังความสามารถที่ยามปกติใช้ไม่ได้ออกมาได้ นั่นถึงจะเรียกว่าการลงมือเต็มที่ ก็เหมือนกับการที่เย่เทียนเฉินบีบบังคับตัวเองในตอนที่อยู่ในสถานการณ์เป็นตาย จำเป็นจะต้องสู้ข้ามขอบเขตนั่น คือสภาวะลงมือเต็มที่ของเขา ฟิว ฟิว เย่เทียนเฉินและเฮยเมี่ยนคล้ายกับจะหายไปจากบริเวณเดิมพร้อมกัน ระดับความเร็วของทั้งสองทะยานจนถึงขีดสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนกลางคืน คล้ายกับว่าทั้งสองคนจะหายไปอย่างไรอย่างนั้น ในอากาศมีเสียงการต่อสู้ดังขึ้นอย่างรุนแรง แต่ละครั้งก็ดังขึ้นเรื่อยๆราวกับอากาศถูกสั่นสะเทือนทุกเสียงที่ดังขึ้นทำให้หัวใจของคนต้องเต้นระรัว จินตนาการได้เลยว่าการปะทะกันในครั้งนี้จะรุนแรงแข็งแกร่งขนาดไหน เสียงการต่อสู้ที่มองไม่เห็นตัวคนเช่นนี้ดำเนินไปเกือบ5 นาทีก้อนหินที่อยู่ข้างสนามกลายเป็นผุยผงไม่รู้มากน้อยแค่ไหนแล้ว น้ำในสระก็ถูกกระทบจนพุ่งขึ้นสูง พลังอันบริสุทธิ์นี้ปะทะเข้าด้วยกัน แข็งแกร่งมากจริงๆ ตุ้ม เสียงหนึ่งดังสนั่นคนที่ปรากฏตัวขึ้นภายใต้แสงจันทร์เป็นคนแรกก็คือเฮยเมียน พบว่ามือทั้งสองของเขายื่นไปด้านหน้า ใบหน้าของเขาปรากฏสีแดงฝ่ามือทั้งสองปะทะเข้ากับฝ่ามือของเย่เทียนเฉิน ถูกเย่เทียนเฉินผลักจนถอยหลังไปไม่หยุด ให้ความรู้สึกคล้ายกับจะหยุดไว้ไม่ได้ นี่ทำให้เฮยเมียนอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ในกลุ่มขุนพลระดับทัพฟ้าถึงแม้ความสามารถของตนจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอที่สุด กายเนื้อของเจ้าหมอนี่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หากเทียบกับตอนที่ทั้งสองดวลหมัดกันครั้งที่แล้วยังแข็งแกร่งกว่ามาก คิดไม่ถึงว่าไม่เจอกัน10 กว่าวัน ความสามารถไอ้หนูนี่จะเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ ยักษ์เฮยเมียนตะโกนออกแรงที่ฝ่ามือทั้งสองพลังภายในอันมหาศาลเอ่อล้นออกมาจากฝ่ามือ เขาต้องการกระแทกให้เย่เทียนเฉินกระเด็นออกไป แต่ดูเหมือนว่าเย่เทียนเฉินจะคาดเดาถึงจุดนี้ได้นานแล้วจึงพูดออกมาด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายว่า ทารกดำหน้าของคุณเดี๋ยวดำเดี๋ยวแดงควรจะเรียกคุณว่าทารกแดงดีหรือเปล่า